สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด
ใครเห็นก็ทนไม่ไหวประจานพฤติกรรมสุดชุ่ยลูกค้าร้านซูชิไม่คิดว่าจะทำลงเรียกได้ว่าถูกวิจารณ์ไปทั่วโลกออนไลน์กับร้านซูชิแห่งหนึ่งที่เจ้าของร้านได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านกลุ่มกลุ่มคนรักบุฟเฟ่ Buffet Lovers ถึงพฤติกรรมของลูกค้าโดยระบุว่าอยากให้ทางลูกค้าเห็นใจทางร้านนิดนึงนะคะเรามาจากทางร้านพอดีวันนี้มีลูกค้ามาใช้บริการแล้วสั่งซูชิแล้วทานแต่หน้าไม่ทานข้าวแล้วโวยวายกับน้องๆบอกว่าร้านอื่นก็ทานแต่หน้าไปมาทุกร้านไม่เห็นร้านไหนว่าทางร้านเลยอยากมาขอความเห็นใจด้วยราคาต้นทุนวัตถุดิบก็สูงไหนจะค่าเช่าค่าพนักงานค่าน้ำค่าไฟที่เพิ่มสูงขึ้นเป็นเท่าตัวทางร้านเป็นบุฟเฟ่สั่งไม่อั้นราคาเริ่มต้นแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าอยากจะขอความเห็นใจให้ช่วยกรุณาทานให้หมดด้วยถ้าลูกค้าจะทานแต่หน้าลูกค้าก็สั่งซาชิมินะคะอย่าเหลือทิ้งไว้แบบนี้เลยแถมลูกค้าบอกจะไปรีวิวพนักงานอีกสงสารทางร้านเถอะนะคะขอความเห็นใจด้วยนะคะหลังจากเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายอาทิเช่นทุเรศมากคนพวกนี้อีกท่านบอกว่าลูกค้าสถุนอย่าไปแคร์ครับอีกท่านบอกว่าน่าเกลียดจริงๆอีกท่านบอกว่าปรับตังค่าปรับจริงจังปรับดัดสันดานเลยค่ะปรับให้เข็ดเป็นต้นท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews
ขอบคุณครับ